เรื่องราวของจูลี่และจูเลียสองสาวที่อาศัยอยู่กันคนละยุคสมัย ทั้งสองมีชีวิตที่แตกต่างกันกว่าครึ่งทศวรรษ แต่ทว่าอาหารได้นำพาให้เธอทั้งสองได้เข้าใกล้กัน และนี่คือเรื่องราวในสปอยหนัง JULIE & JULIA ปรุงรักให้ครบรสหนังสายอาหารอีกเรื่องที่ผมนำมาสปอยในวันนี้ เรื่องนี้ฉายปี 2009 ครับ และที่สำคัญคือหนังสร้างจากเรื่องจริง โดยอิงจากหนังสือของ JULIE & JULIA เรื่องราวของอาหารที่ถ่ายทอดผ่านกาลเวลาจากช่วงเวลาหนึ่งไปสู่อีกช่วงเวลาหนึ่งเอาเลยครับ หลังจากนี้ถ้ามีการใช้คำศัพท์ที่ผิดพลาด หรือออกเสียงชื่อเมนูผิด ผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันหน่อยละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะมานั่งอ่านหลังจากลงคลิปไปแล้วก็แล้วกัน เอาเลยครับ ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะจับกระทะแล้วเข้าสู่ห้องครัวพร้อมกัน ฝรั่งเศสปี 1949 จูเลียชาย สาวอเมริกันรูปร่างสูงโปร่ง เธอเคยทำงานเป็นเลขาในหน่วยงานรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาครับ สามีของเธอชื่อว่าพอลชาย เขาเป็นนักการทูตที่ถูกส่งตัวมาประจำอยู่ที่กรุงปารีส จูเลียจึงเดินทางมาอยู่ฝรั่งเศสพร้อมกับสามีของเธอ จูเลียน่ะเธอหลงใหลในอาหาร รักในการกินและการทำที่สำคัญคือพอลสามีของเธอนั้นก็มีความรู้เรื่องอาหารพอสมควร เรียกได้ว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่เข้ากันได้ดีเลยทีเดียวล่ะ จูเลียมาอยู่ที่นี่ก็แฮปปี้มากและอยากจะอยู่ไปยาวๆเลย เธอเก่งครับเรื่องสร้างมิตรภาพเนี่ยพอลเนี่ยก็ทำงานของเขาต่อไปหลังจากมาอยู่ได้สักพักหนึ่งจูเลียเริ่มเบื่อกับการอยู่เฉยๆแล้วเธอรู้สึกว่าเอาละหาอะไรทำดีกว่า ไปเรียนทำหมวก ตอนแรกก็คิดว่าฉันชอบหมวก แต่พอได้ลองทำจริง ๆ แล้วกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางเลยทำอะไรดีล่ะ เล่นไพ่ดีกว่าไหมก็ไม่ work อีก หลังจากตามหาตัวเองได้สักพักหนึ่งจูเลียก็ตัดสินใจเข้าร้านหนังสือ ตามหาตำราอาหารฝรั่งเศสที่แปลแล้ว แต่ประเด็นคือยังไม่เคยมีใครแปลและก็ทำหนังสือแบบนั้นขึ้นมาเลยครับ ในวันเกิดของจูเลียพอลได้ซื้อตำราอาหารฝรั่งเศสให้กับเธอ ซึ่งเธอก็พยายามอ่านแต่กว่าจะเข้าใจเนี่ยมันใช้เวลานานมาก และบางทีก็เจอคำศัพท์ยากๆ เธอเองก็ต้องถามพอลครับว่าอันนี้มันคืออะไรกันแน่สองสามีภรรยาก็สอนภาษากันไปนะจูเลียจึงตัดสินใจครับว่าเอาวะไหนๆก็มาถึงขั้นนี้ละงั้นไปเรียนทำอาหารให้มันจริงๆจังๆเลยดีกว่า วันถัดไปเธอจึงมาสมัครเรียนทันที และที่นี่คือโรงเรียนสอนประกอบอาหารเลอกอดองเบลอแต่คลาสเรียนเนี่ยเป็นคลาสเรียนระดับพื้นฐานครับซึ่งจูเลียต้องการเรียนหลักสูตรที่มันสูงขึ้นไปเลย เนื่องจากว่าหลักสูตรขั้นพื้นฐานเนี่ยเธอทำได้หมดแล้วล่ะ ซึ่งคุณผู้บริหารของสถาบันก็มองว่าจูเลียไม่ใช่กุ๊กอาชีพ ซึ่งถ้าขยับไปเรียนอีกคลาสหนึ่งแล้วเนี่ยจะเป็นการเรียนของมืออาชีพนะ มีแต่ผู้ชายล้วนด้วยล่ะ ผู้บริหารเนี่ยบอกกับจูเลียว่าผู้หญิงไม่มีวันเป็นกุ๊กอาชีพได้หรอก ค่าเรียนก็แพงมาก ฉันก็ไม่รู้นะว่าคุณจะมีปัญญาจ่ายค่าเรียนไหมแหมดูถูกกันซะอย่างนั้น จูเลียถามกลับครับว่าไอ้ที่ว่าแพงเนี่ยสักเท่าไหร่กันเชียว หลังจากนั้นจูเลียก็เข้ามาเรียนร่วมคลาสในทันทีหวัดดี หวัดดีมาดาม ทุกคนเนี่ยกำลังเริ่มเรียนกันพอดีเลย มาถึงก็ซอยหัวหอมกันใหญ่ จูเลียเธอทำได้ช้ากว่าคนอื่นเพราะว่าซอยผิดวิธี ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็สอนแล้วก็แนะนำวิธีที่ถูกต้องให้ เธอเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในคลาส และในยุคนั้นนะครับถ้าเป็นสายอาชีพนี้เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีผู้หญิงเลยก็ว่าได้ทำให้เธอเนี่ยถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษครับสายตาต่างจับจ้องเธอ แล้วก็เมื่อยิ่งเธอพลาดเนี่ยก็จะยิ่งตกเป็นเป้าในทันทีเลยแหละครับและจูเลียเนี่ยเธอก็เป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมอะไรแบบนี้ซะด้วยสิถ้าผู้ชายพวกนี้ทำได้ เธอเองก็ทำได้เหมือนกัน และเธอก็กลับมาฝึกครับเพื่อที่จะเอาชนะผู้คนที่มองเหยียดเธอให้ได้ กองเบ้อเร่อเลยแหละฮะเอากับเธอสิครับตอนนี้นะครับเธอสามารถซอยได้เร็วกว่าเพื่อนร่วมชั้นซะอีกแถมเธอยังเรียนรู้ได้เร็วด้วยนะครับแม้แต่ท่านอาจารย์เนี่ยก็ยังชมเธออยู่เสมอๆล่ะและพอคุณผู้บริหารเห็นจูเลียเริ่มไปได้สวยเนี่ยเธอก็รู้สึกว่าเธอเสียหน้าพอสมควรแหละซึ่งจูเลียนะฮะเธอ happy มากครับและนี่เป็นสัปดาห์ที่ 3สำหรับจูเลียถือว่าเธอมีพัฒนาการที่ดีเลยทีเดียวคือมันเป็นการเรียนในสิ่งที่รักอยู่แล้วเวลาเรียนก็เลยมีความสุขตื่นเช้ามา 7:30 ถึงห้องเรียนใส่ผ้ากันเปื้อนปอกมันฝรั่งทำน้ำสต๊อกแล้วก็ล้างปลาเธอบอกครับว่าอาจารย์เนี่ยสอนเร็วจนเธอแทบจะฟังตามไม่ทันแต่เธอก็เรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่นในคลาสอยู่ดีฮั่นแน่มีแอบขิงด้วยนะสำหรับจูเลียเนี่ยที่นี่คือสวรรค์ของเธอเลยล่ะเธอเนี่ยได้ตามหาตัวเองมาทั้งชีวิตครับแล้วก็ได้พบว่าอาหารนี่แหละคือชีวิตของเธอและเมื่อเวลาเราทำอะไรสักอย่างแล้วมีคนเริ่มทักว่าดีมันถือว่าเป็นก้าวเล็กๆและเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยครับบางทีมันทำให้เราเริ่มมั่นใจได้ว่าเราน่าจะมาถูกทางแล้วล่ะจูเลียทำอาหารในงานปาร์ตี้วันวาเลนไทน์ทุกคนเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าอร่อยเพื่อนๆแนะนำว่าเรียนจบแล้วก็ไปสมัครเป็นครูสอนทำอาหารเลยสิพอลเนี่ยบอกกับทุกคนนะครับว่าจูเลียเท่านั้นที่ผมตามหาคุณน่ะคือทุกสิ่งที่เติมเต็มในชีวิตคือลมหายใจของผมผมรักคุณนะทูลหัวสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคือพอลเนี่ยนะครับก็เป็นสามีที่ดีมากๆเลยล่ะจูเลียอยากจะทำอะไรเขาก็สนับสนุนเธอเต็มที่และที่สำคัญคืออยู่ข้างๆและให้กำลังใจเสมอพอลหลงรักจูเลียในทุกๆวันและยิ่งหลงเสน่ห์เธอมากขึ้นเวลาเธอทำอาหารเพียงแค่เขาได้มองเธอนะครับก็อิ่มอกอิ่มใจไปแล้วล่ะและก็จากนี้นะครับถ้าหากว่าฉากไหนเพื่อนๆเห็นคนสูบบุหรี่เนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะสมัยนั้นนะครับการสูบบุหรี่ไม่ได้เหมือนสมัยนี้ครับตอนนั้นคือใครเนี่ยอยากจะสูบตรงไหนเวลาไหนเขาก็หยิบขึ้นมาสูบกันได้เลยคือมันจะต่างกับสมัยนี้ที่ต้องสูบให้ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะถือเป็นการเสียมารยาทต่อผู้อื่นได้แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในสมัยก่อนในยุคนั้นเนี่ยเขาไม่ถือเรื่องนี้กันครับก็เลยอาจจะเห็นมีตัวละครบางตัวหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบดื้อๆนะฮะซึ่งถ้าผมไม่ได้ตัดออกไปแล้วมันหลุดเข้าไปในคลิปเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันเนาะและตอนนี้นะครับจูเลียเธอเหลือเพียงแค่สอบเอาใบประกาศก็เท่านั้นเพื่อที่จะให้สามารถสอนทำอาหารได้อย่างถูกต้องครับแต่ประเด็นคือผู้บริหารเนี่ยเกลียดจูเลียนี่สิครับเธอมักจะออกข้อสอบทำให้จูเลียเนี่ยสอบตกอยู่เสมอจะเรียกได้ว่ากลั่นแกล้งกันก็ได้นะแต่เพื่อนๆเนี่ยก็บอกจริงๆไม่ต้องมีใบประกาศก็สอนได้แล้วนะจูเลียบอกก็จริงแหละแต่เรื่องธรรมเนียมเนี่ยฉันเคร่งมากนะยังไงก็ต้องเอาใบประกาศมาให้ได้แล้วครั้งนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งที่จูเลียมึนตึบกับข้อสอบเลยเธอบอกว่าฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรคือผู้บริหารเนี่ยก็เอาข้อมูลที่จูเลียไม่มีทางตอบได้มาให้เธอสอบเรื่อยๆเลยครับจูเลียเธอบอกครับว่าทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยสอบตกเลยทำไมจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยเพื่อนสาวก็เสนอนะครับว่าไม่เป็นไร ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใบประกาศก็มาสอนกับพวกเราก่อนก็ได้เดี๋ยวเราเนี่ยจะหาเหล่าแม่บ้านมาเรียนให้ถือเป็นการฝึกสอนไงจูเลียก็บอกได้เหรอได้จริงเหรอแต่เมื่อข่าวมาถึงผู้บริหารนะครับเธอก็ถามจูเลียเลยครับว่าได้ข่าวว่าคุณจะเปิดสอนเหรอจูเลียก็บอกใช่ค่ะเราจะสอนคนอเมริกันในปารีสทำอาหารฝรั่งเศสคุณผู้บริหารนะครับก็รีบตัดกำลังด้วยคำพูดประมาณว่าฉันขอแนะนำนะว่าคุณน่ะไม่มีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารเลยสักนิดแต่ก็ช่างเหอะพวกอเมริกันที่มาเรียนกับคุณเนี่ยคงแยกความแตกต่างไม่ออกหรอกนะว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมจูเลียก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะอยากพูดอะไรก็พูดไปเพราะว่าเธอเนี่ยแข็งแกร่งพอครับที่จะทำหูทวนลมไปเอาเลยครับตอนนี้คลาสเรียนเล็กๆที่จูเลียจัดขึ้นกับเพื่อนสาวอีก2คนที่เป็นนักชิมเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับสาวๆที่เป็นแม่บ้านอเมริกันเนี่ยก็เข้ามาเรียนกับพวกเธอครับนักเรียน3คนจ่ายคนละ2ดอลลาร์เป็นค่าเรียนเงินที่ได้จากการสอนเนี่ยยังไม่พอค่าวัตถุดิบเลยด้วยซ้ำแต่ใครจะสนล่ะแค่ได้สอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เติมเต็มหัวใจมากๆละเรื่องเงินสำหรับจูเลียก็คงไม่ใช่ปัญหาเพราะเธอสวยและรวยมากสไตล์การทำอาหารของจูเลียนะครับเธอให้ความสำคัญกับการชั่งตวงมากเป็นพิเศษเพราะว่าเธอเนี่ยต้องการคำนวณและเขียนออกมาให้เป๊ะที่สุดเพื่อให้คนที่มาเรียนกับเธอเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีพื้นฐานไม่เท่ากันแต่ก็สามารถเรียนได้เหมือนกันครับในวันหนึ่งโดโรธีน้องสาวของจูเลียก็เดินทางมาหาสองพี่น้องเนี่ยตัวสูงมากแต่ก็มีข้อเสียนะสำหรับสาวที่ตัวสูงขนาดนี้เพราะผู้ชายเนี่ยก็มักจะไม่กล้าเข้าหาผู้หญิงที่สูงกว่าใช่ไหมปาร์ตี้ต้อนรับโดโรธีเนี่ยพอกับจูเลียก็เลยนัดเพื่อนชายที่ตัวสูงมากครับแล้วก็เหมาะสมกันมาให้และหมายมั่นเลยครับว่าจะให้ทั้งสองคนเนี่ยได้สานสัมพันธ์กันในคืนนี้แหละและเมื่อผู้ชายคนนั้นมาถึงนะครับก็ถามหาโดโรธีในทันทีประเด็นคือโดโรธีกำลังจีบกับไอแวนหนุ่มตัวเล็กและหลังจากนั้นนะครับโดโรธีก็แต่งกับชายตัวเล็กคนนั้นด้วยนะฮะคดีพลิกเฉยเพราะปกติแล้วนะครับโดโรธีมักจะมองหาผู้ชายที่สูงกว่าเธออยู่เสมอแต่กันนะเรื่องความสูงเนี่ยคงไม่ใช่ปัญหาในการสร้างครอบครัวนะฮะจริงไหมในงานวันแต่งงานนะครับพ่อกับแม่ของจูเลียและโดโรธีก็มาเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายเจ้าสาวและก็มีประเด็นอีกแล้วครับเพราะพ่อของจูเลียเนี่ยเป็นคนอเมริกันซึ่งเป็นอเมริกันจ๋าเลยครับเวลาที่มีใครที่ไม่เชียร์อเมริกันด้วยกันเองเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่โอเคครับซึ่งเหมือนว่าความเห็นของพอลกับคุณพ่อตาเนี่ยจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ครับรายละเอียดจริงๆเนี่ยผมจะไม่ลงลึกนะเอาเป็นว่าคร่าวๆก็แล้วกันนะถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคือพอลเนี่ยนะครับเขาก็วิจารณ์การทำงานของคุณวุฒิสภาท่านหนึ่งซึ่งส่งผลกับการทำงานของพอลครับแต่เหมือนว่าคุณพ่อตาเนี่ยจะเชียร์ฝั่งนั้นคือถ้าคุยกันไปยาวเนี่ยก็มีแต่จะทะเลาะกันนะครับพอลเขาจึงรีบตัดบทก่อนที่จะบานปลายนะฮะและไม่นานหลังจากแต่งแล้วนะครับโดโรธีก็ตั้งท้องจูเลียเนี่ยดีใจแทนน้องสาวของเธอมากและเวลาก็ได้ผ่านไปสองสาวนักชิมที่เป็นเพื่อนของจูเลียน่ะพวกเธอมีแผนเขียนตำราอาหารครับซึ่งเขียนไปแล้วนะแต่สำนักพิมพ์เนี่ยบอกว่าตำราของพวกเธอเนี่ยนะครับมันเข้าใจยากเกินไปคนธรรมดาทั่วไปคงอ่านเข้าถึงยากมากๆเลยซึ่งทั้งสองสาวนะครับก็มีความคิดว่าน่าจะเอาสูตรที่พวกเธอมีเนี่ยมาแชร์กับจูเลียก็แล้วกันเพื่อให้จูเลียเนี่ยนำไปเขียนเป็นหนังสือและจูเลียก็ตกลงทำครับหลังจากที่ได้นำสูตรมาวิเคราะห์ดูแล้วนะครับจูเลียคิดว่ามันยุ่งยากเกินไปจริงๆนั่นแหละคนทั่วไป อ่านแล้วก็คงจะไม่เข้าใจนะเธอจึงตัดสินใจที่จะลงมือเขียนมันขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยครับเพื่อที่จะให้ตำราของเธอเนี่ยเป็นตำราอาหารฝรั่งเศสที่คนอเมริกันทั่วไปสามารถเข้าถึงได้คือต่อให้ไม่มีกุ๊กอยู่ที่บ้านนะครับแค่เปิดตำราปุ๊บก็ทำตามได้เลยแต่พอเนี่ยนะครับถูกสั่งย้ายไปเมืองอื่นนี่สิครับเนื่องจากว่าสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันคืองานของพอลนะครับก็มีปัญหาด้วยเช่นกันนะซึ่งจูเลียเนี่ยก็ต้องการคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการเขียนหนังสือหรือตำราอาหารมาก่อนครับแต่พอเอาจริงนะฮะพอได้คุยแล้วเนี่ยคุณยายกลับเล่าประสบการณ์ที่เลวร้ายให้ฟังอีกนะฮะคือต่อให้เราเขียนเนื้อหาดีแค่ไหนเนี่ยจนสุดท้ายแล้วสำนักพิมพ์ก็นำไปตีพิมพ์แต่พอได้วางขายจริงนะครับก็มีการโกงกันเกิดขึ้นฮะคือทางสำนักพิมพ์เนี่ยก็ไม่ยอมจ่ายเงินแถมยังเอาหนังสือไปตีพิมพ์และดัดแปลงแก้ไขเองใหม่หมดด้วยครับคือในยุคนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนยุคนี้ครับยุคนี้มันเร็วไงแต่ยุคนั้นเนี่ยอาจจะมีการโกงกันเกิดขึ้นซึ่งถ้าเป็นผู้มีอำนาจจริงๆนะครับมันก็ยากนะที่จะล้มนะฮะทำให้จูเลียเนี่ยได้เปิดโลกเลยนะครับว่าการตีพิมพ์หนังสือสักเล่มในยุคนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยแต่โลกก็ไม่ได้โหดร้ายกับเธอขนาดนั้นมีสำนักพิมพ์หนึ่งครับสนใจที่จะตีพิมพ์ตำราอาหารของเธอมีการนัดเพื่อคุยรายละเอียดกันละซึ่งทางสำนักพิมพ์เนี่ยก็คิดว่าเนื้อหาของเธอเนี่ยควรแก้ไขเป็นบางจุดพวกเขาบอกว่าไอ้700หน้าเนี่ยไม่ใช่ประเด็นเลยแต่รายละเอียดของหนังสือเนี่ยมันเยอะเกินไปถ้ากลุ่มเป้าหมายของคุณคือแม่บ้านแล้วก็แบบนี้คงขายไม่ออกแน่จูเลียจึงเสนอไปครับงั้นเราลองมาแบ่งเนื้อหาเป็นเล่มๆไปดีไหมแบบเล่มแรกแล้วก็ขายเรื่องซอสไปเลยเล่ม2ก็สัตว์ปีกเล่ม3ก็ปลาเนื้อผักของหวานอะไรก็แบ่งไปเป็นเล่มๆดีไหมซึ่งพวกเขาก็ปฏิเสธครับเพราะไม่ต้องการที่จะเขียนสารานุกรมที่ยาวขนาดนั้นคือสำนักพิมพ์เขามองว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันเปลืองต้นทุนการผลิตครับและการที่ทำหนังสือออกมาหลายๆเล่มเนี่ยเราก็ไม่รู้ด้วยครับว่ามันจะขายได้คุ้มทุนหรือเปล่าและถ้าเกิดว่าจูเลียยอมแก้ไขตำราของเธอให้รายละเอียดน้อยลงเนี่ยพวกเขาก็จะนำกลับมาพิจารณาอีกครั้งและครั้งนี้ก็เป็นอีกรอบครับที่เฟลเพราะเป้าหมายหลักๆของจูเลียนะครับเธอไม่อยากที่จะลดความละเอียดของหนังสือลงฮะเธออยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะฮะและก็เข้าถึงได้อย่างที่บอกไปข้างต้นนั่นแหละแต่ก็นั่นเลยครับพอมันเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับมันก็มีเรื่องเงินลงทุนมีกลุ่มเป้าหมายอะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้พอทุกอย่างมันไม่ลงตัวเนี่ยนะฮะก็เลยไม่ได้ตีพิมพ์อีกครั้งล่ะขณะที่งานของพอลเองนะครับก็มีปัญหานะฮะเขาถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนซึ่งเขาเองนะครับก็กำลังหาทางออกอยู่เหมือนกันจริงๆแล้วงานของพอลมันเกี่ยวกับการเมืองและก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งเป็นงานที่เครียดหนักมากอยู่แล้วและภาระความรับผิดชอบก็สูงตามงานไปด้วยทั้งสองสามีภรรยานะฮะก็มีการให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่ตลอดพอลเองนะครับถึงแม้ว่างานเขาจะมีปัญหาแต่เขาเองก็ยังให้กำลังใจจูเลียในการเขียนตำราอาหารของเธอเสมอละและผมว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับเป็นคู่สามีภรรยาที่ดีต่อกันมากๆครับไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับคือทั้งเรื่องเนี่ยไม่เคยเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันหรือใช้อารมณ์ใส่กันเลยแม้แต่ครั้งเดียวมีแต่ให้กำลังใจกันและสนับสนุนซึ่งกันและกันคุยกันด้วยความรักและความเข้าใจอยู่เสมออันนี้ดีนะครับแล้วเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปนานถึง8ปีจูเลียพยายามทำตำราอาหารของเธอแล้วก็ยังถูกสำนักพิมพ์เนี่ยปฏิเสธอยู่เส มอๆรอบนี้เหตุผลคือหนังสือของเธอเนี่ยเป็นหนังสือที่ดีมากเล่มนึงเลยล่ะแต่ว่าเนื้อหาในหนังสือเนี่ยถ้าจะตีพิมพ์ออกมาแล้วมันจะต้องขายในราคาที่ค่อนข้างสูงซึ่งมันไม่เหมาะกับเศรษฐกิจในช่วงนี้เอาเลยครับพิษเศรษฐกิจเล่นงานก็มานะจูเลียของเราเนี่ยคนเรานะครับต่อให้มี passion ขนาดไหนเนี่ยแต่พอทำไปนานๆเนี่ยบางทีมันก็บั่นทอนเหมือนกันนะเพราะมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีจูเลียเนี่ยเริ่มคิดนะครับว่ามันก็ตั้ง8ปีแล้วนะหรือว่ามันจะไม่ใช่ทางของเธอจริงๆความท้อความหมดหวังเริ่มถาโถมเข้าเล่นงานพอบอกกับเธอครับว่าไม่ต้องห่วงหน้าเราจะช่วยกันหาทางเราสอนในครัวของบ้านเราก็ได้นี่สอนทางทีวีก็ยังได้เลยนะพอได้บอกกับเธอนะครับว่าเชื่อเธอหน้าจะต้องมีคนพิมพ์หนังสือของคุณจะต้องมีคนอ่านหนังสือของคุณและสุดท้ายพวกเขาจะรู้ว่าคุณทุ่มเทอะไรไปบ้างหนังสือของคุณมันน่าทึ่งและเป็นงานที่ไม่ใช่ใครก็เขียนได้หนังสือของคุณมันจะเปลี่ยนแปลงโลกของการทำอาหารไปเลยล่ะพอบอกกับเธอนะครับว่าที่ผ่านมาก็ช่างหัวมันอย่าไปใส่ใจเลยแล้ววันหนึ่งนะครับแมวมองนักเขียนก็ได้ส่งงานเขียนของจูเลียไปยังสำนักพิมพ์แห่งหนึ่งซึ่งบรรณาธิการที่นี่เนี่ยเธอไม่เหมือนกับคนอื่นครับเธออ่านแล้วก็นำมาลองทำจริงด้วยโดยเมนูที่เธอเลือกมาทำเนี่ยคือ bœuf bourguignon มันเป็นเมนูคลาสสิกของฝรั่งเศสครับหรือก็คือเนื้อตุ๋นไวน์แดงสไตล์ฝรั่งเศสนั่นแหละดูจากสีหน้าคนกินก็รู้นะครับว่าแทบจะตีพิมพ์หนังสือไปให้แล้วล่ะจดหมายเนี่ยถูกส่งมาให้จูเลียครับเธอเปิดอ่านและตกใจมากทั้งดีใจทั้งตกใจคือมันเป็นความอะไรดีล่ะคือดีใจแบบบอกไม่ถูกอ่ะพอลเองนะครับก็ดีใจกับภรรยาของเขานะฮะในที่สุดเธอก็มีวันนี้โดยจดหมายมีใจความว่าเราได้อ่านตำราอาหารฝรั่งเศสของคุณได้ศึกษาได้ลองทำและลองประเมินดูแล้วเราได้ข้อสรุปว่ามันคือยอดหนังสือที่เราภูมิใจมากที่จะพิมพ์และสองผัวเมียนะครับก็กอดกันกลมอย่างมีความสุขอยู่หน้าบ้านเขาแหละแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของหนังสือนะครับก็คือชื่อมีการนัดคุยกันถึงเรื่องนี้ครับชื่อที่จูเลียตั้งมาตอนแรกนะครับชื่อว่าสูตรอาหารฝรั่งเศสเพื่อคนอเมริกันแต่บรรณาธิการเนี่ยเธอแนะนำให้เปลี่ยนเพราะชื่อนั้นเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะขายให้แค่คนอเมริกันเท่านั้นกลุ่มลูกค้าเนี่ยมันดูแคบไปและผลสรุปนะครับพวกเธอก็ได้หนังสือที่ชื่อว่าเจ้าแห่งศาสตร์อาหารฝรั่งเศสทีนี้แหละครับจะขายใครก็ได้แล้วล่ะและแล้วนะครับหนังสือที่จูเลียทุ่มเทอย่างหนักก็ได้ตีพิมพ์เธอดีใจมากพอก็เช่นกันจากนั้นนะครับเธอก็ได้กลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่โด่งดังในวงการอาหารและก็ต่อยอดความสำเร็จโดยการทำรายการทีวีคือในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าไอดอลสายอาหารตัวจริงที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็คงเป็นเธอนั่นแหละครับแล้วเวลานะครับก็ได้ล่วงเลยผ่านไปนิวยอร์กปี 2002 จูลี่พาวเวลและเอริกพาวเวลสองสามีภรรยาเอริกเป็นบรรณาธิการนิตยสารแห่งหนึ่งในนิวยอร์กส่วนจูลี่เนี่ยเธอเป็น call center ทั้งสองคนเพิ่งย้ายบ้านใหม่เพื่อที่จะให้ใกล้กับที่ทำงานของเอริกและงานของจูลี่อย่างที่บอกนะครับว่าเธอเป็น call center ซึ่งก็ต้องมารับอารมณ์ของสายที่โทรเข้ามาอย่างหนักหน่วงอะไรครับถือเป็นอีกงานหนึ่งครับที่ค่อนข้างเครียดเลยทีเดียวซึ่งจูลี่เธอก็มีความฝันครับว่าอยากเป็นนักเขียน ที่สำคัญเลยก็คือว่าเธอเนี่ยหลงไหลในอาหารเหมือนกับจูเลียไม่มีผิด และตัวเธอนั้นนะครับก็ยังเป็นแฟนตัวยงของหนังสือเจ้าแห่งศาสตร์อาหารฝรั่งเศสของจูเลียด้วย ถึงขั้นที่ว่ายกให้จูเลียเนี่ยเป็นไอดอลของเธอเลยก็ว่าได้ แต่ก่อนที่จะได้ทำตามฝันเนี่ยตอนนี้เธอคงจะไม่รอดกับงานที่อยู่ตรงหน้าแล้วล่ะ สายที่โทรเข้ามาเนี่ยไม่รู้บางทีอารมณ์ไหนครับ มีทั้งหัวเสีย มีทั้งโมโห บางทีก็ดราม่าเฉย จูลี่เนี่ยก็รับไปเต็มๆเลยครับ ถ้าปลายสายร้องไห้หนักมาเนี่ยเธอก็อินหนักมากเช่นกัน จูลี่รับหน้าที่แม่ครัวประจำบ้าน และความโชคดีของเธอคือเอริกเนี่ยมีลิ้นที่ดี คือผมหมายถึงใช้ลิ้นในการชิมอาหารนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยทะลึ่ง ซึ่งจริงๆผมก็ทะลึ่งนั่นแหละครับ แต่คือจูลี่เนี่ยนะครับชอบทำอาหารเนาะ และเอริกเนี่ยก็คอยชิม ถือเป็นอีกคู่ครับที่ไปด้วยกันได้ดี เอาเลยครับ ประเด็นคือจูลี่เนี่ยมีปัญหาคล้ายๆกับจูเลีย เธอเคยเริ่มเขียนหนังสือกึ่งนิยายเล่มหนึ่งแล้วล่ะ แต่สำนักพิมพ์เนี่ยก็ไม่ตกลงที่จะพิมพ์ให้ ซึ่งในยุคนี้นะครับมันมีเน็ตแล้วครับ เอริกแนะนำเธอนะครับว่าไม่จำเป็นต้องตีพิมพ์แล้วล่ะ ในสมัยนี้เรามีการเขียนบล็อกเป็นของตัวเองได้ คือก็มีการพูดคุยกันครับถึงเรื่องนี้ว่าถ้าเราจะเขียนบล็อกอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะเขียนอะไรดีล่ะ คือมันเป็นคำถามโลกแตกนะครับ เวลาที่เราจะเริ่มทำอะไรสักอย่าง แต่ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยสิ คุยกันไปคุยกันมาอาหารที่คุณทำเนี่ยมันก็อร่อยดีนะ งั้นไม่ลองเขียนบล็อกอาหารดูล่ะ จูลี่ก็บอกจะไหวเหรอ ฉันไม่ใช่กุ๊กเหมือนจูเลียนะ ฉันแค่ชอบทำอาหารเฉยๆ เอริกก็บอกว่าจูเลียก็ไม่ได้เกิดมาเป็นกุ๊กตั้งแต่แรกเลยนี่ ก็จริงครับ และที่สำคัญนะครับคือถ้ายุคนี้เนี่ยอยากจะเรียนทำอาหารจริงๆจังๆเนี่ยก็แค่เปิดตำราของจูเลียแล้วฝึกเองเลยก็ได้นี่เนาะ หลังจากที่ได้ไอเดียกันมาแล้วนะครับสองสามีภรรยาเนี่ยนะฮะก็เปิดดูรายการของจูเลียเลยครับ ทีนี้ก็ดูกันไปกันหนุ่มกันหนิงเชียร์จูลี่เธอชอบแซวไอดอลของเธอนะครับ เอริกก็บอกว่าไม่เอาน่าอย่าไปแซวเธอ จูลี่ก็บอกว่าดูสิเธอใส่ไข่มุกทำอาหารด้วยอ่ะสวยดีเนาะ เอริกก็ยิ้มครับแล้วก็ดูไปพร้อมกับเธอนั่นแหละ และในคืนนั้นนะครับจูลี่ก็เริ่มเขียนบล็อกของเธอ โดยที่ใช้ชื่อว่า Julie and Julia Project และจูลี่เนี่ยก็เริ่มลงมือเขียนบล็อกของเธออย่างจริงจัง โดยมีโจทย์ท้าทายว่าจะต้องเขียนให้ได้ทั้งหมด 524 สูตรใน 365 วัน ผมถือว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากมากนะครับ เพราะกลางวันเนี่ยเธอต้องทำงาน full time ตกเย็นก็กลับไปทำอาหาร กลางคืนก็เขียนบล็อก ลองบอกสิครับว่าจะเอาเวลาไหนพักผ่อนกันล่ะทีนี้ เอาล่ะ แล้วก็ได้เวลาลงมือทำอาหารจริงๆจังๆสักที ไก่ซอสครีมเห็ดและไวน์ที่สำคัญเลยก็คือเพิ่งจะรู้ตัวเองว่าใช้เห็ดผิดวิธีมาทั้งชีวิต อย่ายัดเห็ดรวมกันเพราะเวลาทอดมันจะไม่เกรียม จูลี่เรียนทำอาหารจากตำราของจูเลีย และเธอก็ได้นำมาเขียนบล็อกเล่าให้ผู้คนฟังว่าเธอทำอะไรไปบ้าง และเธอก็ได้ลงมือทำมันในทุกวัน เหมือนกับว่าตอนนี้กำลังเขียนนิยายชีวิตของตัวเองลงในเน็ต แล้วเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ เพื่อนสาวเนี่ยก็มาช่วยบ้างทำดีบ้างทำพลาดบ้าง เรียนรู้กันไป เวลาผ่านไป 5 สัปดาห์ไวเหมือนโกหกเลยใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับก็ได้เริ่มมีคนอ่านบล็อกของเธอ แถมยังมีการส่งซอสมาให้ด้วยนะ เธอทำเสร็จไปทั้งหมด 65 สูตรใน 47 วัน เมนูต่อไปครับ lobster thermidor แต่จูลี่ไม่เหมือนจูเลีย ตรงที่ว่าจูเลียสามารถปลิดชีพกุ้งได้แบบชิวๆจูลี่ของเราเนี่ยต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการจัดการวัตถุดิบอย่าง lobster เชี่ยกุ้งไม่ตาย ดีนะที่เอริกมาช่วยปราบกุ้งให้และปาร์ตี้งานวันเกิดของจูลี่เธอก็ลงมือทำอาหารด้วยตัวเธอเองเพื่อนๆชอบครับซึ่งแฟนเพื่อนเนี่ยก็แนะนำนะว่านี่เธอน่าจะทำธุรกรรมออนไลน์เอาไว้นะเผื่อว่าจะได้เปิดให้คน donate เข้ามาบ้างไงจะได้มีรายได้เพิ่มหลังจากที่ได้ตัดเค้กกันเสร็จนะครับเอริกก็ได้มอบของขวัญวันเกิดเป็นสร้อยไข่มุกให้กับจูลี่เหมือนที่จูเลียเคยใส่ตอนทำอาหารในรายการตอนนั้นนะครับเอริกเห็นว่าจูลี่น่าจะชอบเลยแอบซื้อมาเซอร์ไพรส์มันซะเลยเธอดีใจมากครับแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปวันหนึ่งนะครับเอริกโทรมาบอกเธอว่าเฮ้ที่รักบล็อกของคุณเนี่ยดังติดอันดับ top 3 ในเว็บไซต์เลยนะเอาละฮะตอนนี้เริ่มมีคนรออ่านเรื่องราวของเธอขึ้นเรื่อยๆเลยฮะแล้วเมนูง่ายๆมันเริ่มหมดใช่ไหมครับหลังๆมาเนี่ยมันจะมีเมนูที่ยากขึ้นยากขึ้นนะเนาะและเมนูต่อไปครับคือ aspic มันคือเยลลี่ที่มีรสชาติของเนื้อตุ๋นเท้าลูกวัวจนได้ที่และนำเจลไปแช่ในตู้เย็นและจบที่คว่ำใส่จานเละจูลี่พยายามทำครับแล้วก็ทำซ้ำทำเรื่อยๆทำจนกว่าจะได้เอริกก็บอกจริงๆเราไม่ทำก็ได้มั้งไม่มีใครรู้หรอกเราแอบเนียนสักเมนู2เมนูคงไม่เป็นไรมั้งจูลี่ก็บอกว่าไม่ได้เด็ดขาดเลยยังไงก็ต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วก็คนอ่านที่สำคัญเลยเนี่ยจูเลียเป็นไอดอลของเธอและเธอไม่อยากให้จูเลียผิดหวังด้วยเธอก็เลยพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นก็เพราะจูเลียเนี่ยแหละครับแต่พอไปไปมาๆนะครับเมนูหลังๆเนี่ยมันยากขึ้นเรื่อยๆนะก็เริ่มหงุดหงิดและอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจสักอย่างเลยครับแล้วก็บวกกับที่เธอเนี่ยไม่ชอบที่อยู่ณปัจจุบันของเธออีกด้วยครับตอนนี้ก็เริ่มโทษนั่นโทษนี่ไปเรื่อยเลยครับท่อนงท่อน้ำไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเว้ยจะให้ฉันทำอาหารในครัวแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยไม่แปลกใจเลยที่วุ้นไม่แข็งเอาละฮะทำไม่ได้ก็เริ่มผ่านเอริกก็เตือนนะครับรู้ไหมคุณทำตัวไม่เหมือนกับจูเลียไอดอลของคุณเลยสักนิดโอ้ยโมโหเว้ยเมนูต่อไปครับไก่อบยัดด้วยตับไก่และครีมชีสเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดกันเยอะฮะสรุปให้ฟังเลยฮะยิ่งทำก็ยิ่งเละกว่าครั้งก่อนๆเธอนอยตัวเองครับที่ทำไม่ได้ร้องไห้เหมือนเด็กที่ถูกขัดใจแต่เวลาเดียวกันนั้นนะครับมีนักข่าวโทรเข้ามาสนใจอยากจะทำข่าวของจูลี่เอริกรับสายให้แต่ดูสภาพจูลี่ของเราสิครับจูลี่เนี่ยลุกขึ้นมาคุยนะและเธอก็ดีใจมากและนักข่าวเนี่ยก็จะพาคุณบรรณาธิการที่ตีพิมพ์หนังสือของจูเลียมาชิมอาหารของเธอด้วยมันน่าตื่นเต้นมากนะครับคนที่เป็นบุคคลแห่งประวัติศาสตร์ทั้งเคยทำและเคยชิมอาหารในหนังสือต้นฉบับกำลังจะมาชิมอาหารของเธอแน่นอนครับว่าจูลี่เลือกเมนู bœuf bourguignon เมนูที่เป็นตำนานที่ทำให้หนังสือได้ตีพิมพ์มาทำเธอวางแผนล่วงหน้าโดยที่จะทำสตูไว้ก่อนคืนหนึ่งซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง30นาทีแต่ดันหลับเลยนาฬิกาปลุกครับไม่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 จริงสิครับเรียบร้อยครับสตูไหม้กลิ่นนั้นหอมหวนยวนใจตลบอบอวนไปทั้งห้องกันเลยทีเดียวเธอมึนตึบเลยครับจนไปทำงานไม่ไหวเลยนะวันนั้นเนี่ยถือว่าป่วยกันเลยทีเดียวแล้วก็มีการลาป่วย1วันด้วยนะครับเพื่อกลับไปนอนต่อแล้วก็ตื่นมาเขียนบล็อกแล้วก็ซื้อวัตถุดิบมาทำใหม่อีกรอบตกเย็นนะครับอาการของเธอก็ดีขึ้นพร้อมกับทำอาหารให้กับผู้ที่มีชื่อเสียงได้ชิมแต่ทว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจเนี่ยสิครับพายุเข้าหนักมากทางนู้นเนี่ยก็เดินทางไม่ได้ส่วนทางนี้เนี่ยก็ตกหนักเช่นกันเธอจึงผิดหวังครับพอตั้งใจทำอย่างเต็มที่แล้วเอริกจึงปลอบใจเธอไปนะครับว่าไม่เป็นไรน่าคิดในแง่ดีเราได้กินเต็มที่เลยนะวันนี้แต่มันก็ถือเป็นเรื่องดีนะที่ฝ่ายนั้นไม่ได้มาครับเพราะว่าเธอเนี่ยทำจืดไปฮะเอริกชิมแล้วก็ใส่เกลือเพิ่ม ดีนะที่ไม่ได้เสิร์ฟวันนี้ ถือว่าฟ้าฝนจากร้ายกลายเป็นดีก็แล้วกัน แต่พออะไรไม่ได้ดั่งใจนะครับมันเริ่มมีการกระทบกระทั่งกันฮะบางทีเอริกเขาคิดว่าจูลี่เนี่ยเครียดกับบล็อกของเธอมากเกินไปครับคือมันจะเป็นยังไงล่ะถ้าบล็อกของเธอเนี่ยมันไม่มีคนสนใจแล้วโลกจะแตกเลยไหมก็ไม่ขนาดนั้นซะหน่อย ซึ่งเธอเนี่ยหมกมุ่นมากเกินไปครับจนไม่ค่อยใส่ใจกับชีวิตคู่เท่าไหร่เอริกเขาสนับสนุนเธอครับแต่มันฟังดูตลกที่ต้องกลับบ้านมาฟังเธอบ่นทุกวันทำกี่ทีกี่ทีก็เละไม่เป็นท่าเขารู้สึกว่าบรรยากาศชีวิตคู่เนี่ยมันเริ่มหดหู่ลงทุกวันทุกวัน เธอก็บอกเอริกนะครับว่าที่ฉันทำเนี่ยมันก็ไอเดียของคุณนะ คุณนั่นแหละเป็นคนแนะนำให้ฉันทำบล็อก เอริกก็ยอมรับว่าใช่ผมนะแนะนำให้คุณทำและผมก็เสียใจด้วยที่แนะนำไปแบบนั้น สรุปทะเลาะกันครับเอริกเขาตัดสินใจที่จะออกไปอยู่นอกบ้านสักพักหนึ่งนะเพราะว่าถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยก็จะมีแต่ทะเลาะกันเปล่าๆครับจูลี่เสียใจที่ทะเลาะกันและเธอเนี่ยก็มาคิดนะฮะว่าทำไมจูเลียถึงไม่เคยทะเลาะกับพอลเลย แล้วก็ได้คำตอบครับว่าจูเลียนั้นได้คู่ชีวิตที่ดี และตัวของเธอเองเนี่ยก็ได้คู่ชีวิตที่ดีเหมือนกับจูเลียเช่นกัน แต่เธอยอมรับครับว่าเธอไม่ใช่จูเลีย เพราะจูเลียเนี่ยไม่เคยหัวเสียกับความล้มเหลว แถมจูเลียไม่เคยเกลี้ยกล่อมใช้อารมณ์กับพอลเลยแม้แต่ครั้งเดียว จูลี่เธอรู้สึกผิดและก็ได้เสียใจกับสิ่งที่เธอได้ทำลงไป เพราะตัวเธอเองนะครับก็อยากจะเป็นให้ได้เหมือนกับจูเลียเช่นกัน เธอเขียนระบายลงในบล็อกครับและยอมรับผิดที่ทำตัวเจ้าอารมณ์กับเอริก เธอได้ฝากข้อความไปขอโทษเขาตรงๆด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าคิดถึงมาก เอริกเนี่ยนะครับได้อ่านบล็อกของเธอและเขาเนี่ยนะฮะได้กลับมาคืนดีอีกครั้งหนึ่งหลังจากวันนั้นนะครับจูลี่ก็ได้เริ่มฝึกทำเมนูยากๆอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างนะครับมันต้องผ่านการฝึกฝนทำไม่ได้ก็ทำซ้ำถ้ายังล้มอยู่ก็แค่ลุกขึ้นมาทำใหม่ สุดท้ายนะครับเธอก็สามารถพัฒนาฝีมือขึ้นหลังจากที่ล้มแล้วล้มอีก เวลาได้ผ่านไปความพยายามก็เริ่มผลิดอกออกผล นักข่าวและสำนักพิมพ์หลายแห่งเริ่มติดต่อเข้ามาขอสัมภาษณ์เธอ และความฝันที่จะได้เป็นนักเขียนก็เริ่มขยับเข้าใกล้ขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งแล้วล่ะ แล้ววันหนึ่งนะครับเธอก็ได้รับสายจากนักข่าวคนหนึ่งเขาเพิ่งจะสัมภาษณ์จูเลียในวัยชรา เกี่ยวกับบล็อกของจูลี่ ซึ่งในบทสัมภาษณ์เนี่ยมันจะมีประโยคนึงครับที่จูเลียได้บอกว่าเธอไม่ได้ซีเรียสเรื่องบล็อก ถ้าจูลี่จะเอาหนังสือของเธอไปเป็นตำราเพื่อเขียนบล็อกเนี่ยก็เอาเลย แต่จูลี่เธอเข้าใจไปเองครับว่าจูเลียเนี่ยน่าจะเกลียดเธอประมาณว่าถ้าไม่ซีเรียสก็แสดงว่าเกลียดฉันสินะ คือบางทีเราคาดหวังกับไอดอลของเราใช่ไหมครับพอไอดอลของเราไม่ได้ชื่นชมเรากับสิ่งที่เราทำเนี่ยบางทีฝ่ายนั้นอาจจะไม่ได้พูดชื่นชมออกมาตรงๆ หรือว่าไม่ได้ discredit อะไรนะฮะแต่ว่าเราเองกลับรู้สึกนอยเองอะอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะว่าเฮ้ยทำไมไม่ชมฉันหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะจูลี่เธอกังวลแล้วก็คิดหนักครับกลัวว่าจูเลียเนี่ยจะหาว่าเธอนำผลงานคนอื่นมาสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเอริกก็ปลอบเธอนะครับว่าจริงๆเราก็ไม่รู้นะว่าจูเลียคิดยังไงจูเลียอาจจะเข้าใจในสิ่งที่คุณทำหรืออาจจะไม่เข้าใจก็ได้บล็อกคืออะไรเราก็ไม่รู้ว่าจูเลียเข้าใจหรือเปล่า ทีนี้เราจะมานั่งคิดแทนจูเลียทำไมล่ะว่าชอบหรือไม่ชอบ เพราะยังไงจูเลียก็เป็นไอดอลของคุณจูเลียตัวจริงน่ะจะคิดยังไงก็ไม่เป็นไรหรอกคุณแค่สนใจ จูเลียที่อยู่ในหัวคุณก็พอละลืมคอมเมนต์ต่างๆที่ทำให้กังวลใจไปซะแล้วมาจดจำสิ่งดีๆของจูเลียผ่านหนังสือของเธอที่คุณอ่านทุกวันก็พอแล้วล่ะจูลี่ฟังแล้วก็ขอบคุณเอริกเธอบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนพ่อพระมาโปรดเอริกก็บอกว่าไม่หรอกนะคุณช่วยตัวเองต่างหากล่ะเธอก็เล่นใหญ่แบบจริงจังนะครับว่าฉันกำลังจมน้ำและคุณก็ดึงฉันขึ้นไปเอริกบอกว่า <laughs> อย่าเวอร์นักเลยนะคือจูลี่เนี่ยเธอเป็นสายเล่นใหญ่นะครับและเอริกก็แบบว่าอย่าเวอร์อย่าเวอร์คือคู่นี้มันลงตัวไปอีกแบบนะและหลังจากที่ได้ผ่านพ้นเรื่องที่ไม่สบายใจมาแล้วนะครับจูลี่ก็ได้เขียนในบล็อกครับว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เธอไม่เข้าใจจนได้เรียนรู้ว่าที่จูเลียทำอาหารน่ะก็เพราะว่าทำแล้วสนุกไปกับมันไม่ใช่มาทำแล้วเครียดเหมือนกับเธอช่วงแรกๆคือถ้าเราทำแล้วมันไม่ enjoy ไปกับมันเนี่ยก็อย่าทำเลยดีกว่าและจูลี่ก็ได้บทเรียนหลายอย่างนะกับการทำบล็อกในครั้งนี้และตอนนี้เหลือแค่วันเดียวกับอีกหนึ่งเมนูการเลาะกระดูกเป็ดอันนี้เป็นเมนูที่ยากสุดครับเธอเปิดตำราของจูเลียแล้วก็ได้เปิดรายการดูไปพร้อมกับลงมือทำตามตอนนี้ครบแล้ว365วันกับ524เมนูทุกคนชอบเธอ happy จูลี่กล่าวในปาร์ตี้ว่าเอริกฉันคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีคุณคุณเติมเต็มชีวิตฉันเป็นลมหายใจของฉันแด่สามีของฉันจบโปรเจกต์อันยาวนานและก็ได้กลับไปใช้ชีวิตตามเดิมเวลาผ่านไปครับจูลี่ได้มางานนิทรรศการของจูเลียคือผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่างานนิทรรศการหรือเปล่าเพื่อนๆก็ลองดูนะตามภาพนี่แหละก็คือว่ามันเป็นงานที่แสดงผลงานของจูเลียแล้วก็มีทั้งภาพถ่ายและก็ครัวของจูเลียที่ถูกจำลองขึ้นมาด้วยคือจูลี่ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เจอกับจูเลียตัวเป็นๆนะครับแต่เธอบอกกับภาพถ่ายของไอดอลเธอว่าฉันรักคุณนะจูเลียเอาเลยครับสุดท้ายนะฮะก็มาถึงบทสรุปของเรื่องพอลได้เสียชีวิตไปในปี 1994 ด้วยวัย 92 ปีส่วนจูเลียก็ได้เสียชีวิตในปี 2004 ด้วยวัย 91 ปีหนังสือเจ้าแห่งศาสตร์อาหารฝรั่งเศสของเธอถูกตีพิมพ์ไปทั้งหมด 49 ครั้งส่วนจูลี่เนี่ยก็ได้เขียนหนังสือของเธอเองโดยใช้ชื่อว่า Julie and Julia และก็ได้รับการตีพิมพ์เมื่อปี 2005 เธอกับเอริกยังคงอาศัยอยู่ที่นิวยอร์กแต่ว่าย้ายบ้านหลังใหม่นะไม่ใช่หลังเดิมสุดท้ายแล้วจูลี่ได้ทำตามฝันเธอกลายเป็นนักเขียนอาชีพอย่างที่หวังเอาไว้และในท้ายที่สุดหนังสือของเธอก็ได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์เราได้เห็นแล้วครับว่าทั้งสองสาวเนี่ยเกิดกันคนละยุคสมัยซึ่งบริบทสังคมเนี่ยค่อนข้างต่างกันหน้าที่การงานก็ต่างกันแม้แต่อุปกรณ์ในครัวของทั้งสองยุคเนี่ยก็มีเทคโนโลยีที่ต่างกันด้วยและอาหารก็ได้นำพาให้ทั้งสองคนมาเจอกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆก็ตามนะและการที่ทั้งสองสาวประสบความสำเร็จได้นั้นส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเธอทั้งคู่มีสามีที่ดีเป็นคู่ชีวิตที่ดีและความอบอุ่นในครอบครัวก็นำพาให้เราได้มาฟังเรื่องราวดีๆของพวกเธอในวันนี้จบ JULIE&JULIA ปรุงรักให้ครบรสผมเรียบเรียงและก็เล่าใหม่ตามสไตล์ของผมนะครับซึ่งขออนุญาตไม่เล่าตามหนังที่ตัดสลับไปสลับมานะฮะเอาล่ะทีนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันแล้วกันนะคงจะมีคนสงสัยครับว่าทำสงครามอยู่ดีๆทำไมแวะมาทำอาหารได้ล่ะผมน่าจะหิวใช่ไหมล่ะตอบเลยครับว่าใช่ฮะหิวเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้า see you นะ